สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของโมโตห้าห้าเก้านะครับเป็นตัวนี้นะครับวิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับเรามาทำพร้อมกัน เปิดเครื่องขึ้นมาครับปุ๊บเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บนะครับอ่าถ้ามาเจอโหมดแบบนี้นะครับให้ท่านสังเกตเห็นไหมครับมันจะขึ้น ซี เอช ศูนย์ศูนย์สอง เห็นไหมครับก็คือหมายความว่าช่องนี้มันอยู่ในโหมด Memory นะครับอ่านะครับแบบนี้เราจะกดความถี่ไม่ได้นะครับถ้าเราจะใส่ความถี่ไปใหม่นะครับให้เอา ซี เอช ศูนย์ศูนย์สอง ออกก่อนนะครับก็คือออกจากช่อง Memory นั่นเองนะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับให้กดสี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีครับตัวนี้ครับอ่ะกดทำพร้อมกันนะครับกดออกจากช่อง Memory นะครับศูนย์ศูนย์สอง ให้กดสี่เหลี่ยมหนึ่งทีครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับมันก็มาเป็นช่อง วี เอฟ โอ นะครับอ่าเป็นช่องอิสระนะครับทีนี้เราก็กดความถี่ที่ต้องการนะครับอ้าวหนึ่งอ่าห้าหกอ่าสองร้อยนะครับสมมุตินะครับสองร้อยนะครับอ่าแบบนี้นะครับได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับวิธีบันทึกนะครับอ่าให้ทำแบบนี้นะครับกดเมนูนะครับกดเมนูเพื่อจะเข้าโหมดเมนูบันทึกนะครับอ่ามันเริ่มเมนูที่หนึ่งแล้วก็กดลูกศรลงไปเรื่อยๆครับไปเมนูที่สามสิบสี่เลยครับเนี่ยไปเมนูที่สามสิบสี่หรือเราจะไปแบบลัดนะครับกดสามสี่เลยครับสามสี่ปุ๊บอ่ามาเมนูเซฟนี่เห็นไหมครับอ่าเมนูที่สามสิบสี่ได้เมนูสามสิบสี่แล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่ามันจะให้ใส่ช่องนะครับเห็นไหมครับอ่าเนี่ยครับเริ่มช่องที่หนึ่ง สองเนี่ยลูกศรลงก็ไล่ไปเรื่อยๆครับเนี่ยขึ้นลงครับตัวนี้มันบันทึกได้ทั้งหมดนะครับอ่าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าช่องนะครับเหลือเฟือนะครับเหลือเฟืออ่ะทีนี้ผมจะบันทึกไว้ช่องที่หนึ่งนะครับเอาเป็นช่องนี้นะครับช่องที่หนึ่งเสร็จแล้วได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับให้กดเมนูยืนยันการบันทึกครับปุ๊บอ่าก็คือเรียบร้อยครับช่องเมื่อกี้เนี่ยได้ถูกไปบันทึกไปที่ช่องที่หนึ่งแล้วนะครับนี่กด exit ออกมาครับปุ๊บอ่าทีนี้หนึ่งห้าหก สองร้อยเนี่ยเราเข้าโหมด Memory นะครับว่ามันเป็นช่องที่หนึ่งไหมนะครับ ซี เอช ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไหมนะครับวิธีเข้ามาดูนะครับให้กดสี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีนะครับสี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีเอากดพร้อมกันครับปุ๊บอ่าอันนี้มันสองเห็นไหมครับมันสองอ่าถอยลงนะครับถอยลงปุ๊บอ่าหนึ่งห้าหก สองร้อยเห็นไหมครับก็คือช่องที่หนึ่งที่เราบันทึกไปเมื่อกี้เนี่ยครับง่ายๆครับไม่ยากครับเอาช่องต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะครับการบันทึกช่องนะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทุกครั้งต้องบันทึกช่องบนเสมอนะครับเนี่ยครับอ่ะออกจากช่อง Memory ก็ให้กดอ่าอ่าสี่เหลี่ยมอ่าหนึ่งหกแปดนะครับหนึ่ง อ่าหกแปด อ่าหนึ่งหกแปด อ่าสามสองศูนย์นะครับอ่าเป็นแบบนี้นะครับ ก็บันทึกเหมือนเดิมครับ บันทึกแบบเมื่อกี้นะครับอ่าสอง สาม สี่ ห้า หกอ่าช่องไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้บันทึกช่องบนเสมอนะครับ วิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ